จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่ 159 บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น ฮวาเฉียงเย่ยิ้มเยือกเย็น สนามนี้ใช้ผลึกวิญญาณนับร้อยล้านในการก่อสร้าง ถ้าหากมันเสียหาย พวกท่านยินยอมชดใช้ผลึกวิญญาณ 10,000 ล้านให้ข้าหรือไม่ ผลึกวิญญาณ 10,000 ล้าน ทำให้เจ้าสำนักแต่ละคนแอบปวดใจอยู่เงียบๆสนามนี้ใหญ่มาก มีหนำซ้ำยังใช้หินที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งผ่านการขุด และทำอย่างเป็นพิเศษ พื้นหินก็หนามาก มีมูลค่าหลักหมื่นล้านจริงๆ กู่ตงเฉินยิ้มพลางเอ่ย ม่านพลังอะไรข้าไม่สนใจ เพราะว่าท่านอยากสู้กับพ่อหนุ่มคนนี้เอง เจ้าสำนักอย่างข้า ยังต้องช่วยพวกเจ้ารังแกลูกศิษย์ของสำนักไทโอของข้าอีกหรือ หลัวซิว ยิ้มพลางเอ่ยว่า พวกท่านเป็นฝ่ายต้องการต่อสู้กับข้า ข้าจะต่อสู้เฉพาะแค่ตรงนี้ หากท่านจะเชิญข้าเข้าป่าลึกข้าไม่ตกลง คิดจะท้าต่อสู้คนอื่น ยังต้องให้คนอื่นยอมรับเงื่อนไขอีกหลายข้อ ทำเช่นนี้ช่างไร้เหตุผลเสียจริง พวกท่านล้วนอยู่ในแดนนิพพาน หากเจ้าสำนักแต่ละคนร่วมมือกันสร้างม่านพลัง ยังสู้ไม่ไหวอีกหรือ ถ้าพื้นกระเบื้องแตกไปหนึ่งแผ่น ข้าจะใช้10,000 ล้านให้ตันเชียงเฉายนเอง เซียวจือเหลียงอย่างโมโห โดนกู่ตงเฉินกับหว่าเฉิงเย่กดทับทำให้เขาอัดอั้นสุดขีด กู่ตงเฉิน เป็นนักยุทธที่ผ่านด่านเคาะที่8ฮวาเฉิงเย่เป็นผู้ผ่านด่านเคาะที่7และเป็นนักหลอมยาแต่ก็เหนือกว่าพวกเขามาก ส่วนเซียวจือเหลียงเป็นบุคคลในยุคของฮ่วงเจี้ยนเทียน ผู้ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นถ้าไม่ได้ลอยขึ้นสวรรค์เป็นเซียนก็จะดับสลายกลายมีขี้เถ้า แม้เขายังคงมีชีวิตอยู่แต่กลับอัดอั้นสุดขีด โดยเฉพาะเมื่อเผชิญหน้ากับเด็กรุ่นหลังที่เหนือกว่า ยิ่งทำให้เขาเงยหน้าไม่ขึ้น ครั้งก่อนที่หลัวซิว ประลองวรยุทธ์กับเหลียนชางอวิน แม้ว่ามีม่านพลังที่สร้างโดยแดนนิพพาน3คนฉะนั้นไม่ว่าเขาจะใช้พลังมากเท่าใด ก็ไม่สามารถทำลายสิ่งของอะไรได้เลย การที่เขาจะทำให้พื้นกระเบื้องเสียหายนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่หลัวซิวอยากลองดูเช่นนี้จะทำให้เฉียวจือเหลียงต้องเสียเลือดก้อนใหญ่จ่ายผลึกวิญญาณ10,000 ล้านให้กับฮวาเฉิงเย่ บรรดาเจ้าสำนักเหล่านี้นับเป็นมูลค่าที่ใหญ่พอควร ก็ได้ ตอนนี้ก็แล้วแต่พวกท่านเถอะฮวาเฉิงเย่เอ่ยเบาๆจากนั้นก็บินกลับไปยังชั้นที่20ของหอไตเชียง หลัวซิวแอบชำเลืองมองฮวาเฉิงเย่อย่างดูหมิ่น นางทิ้งถ้อยคำเอาไว้แล้วแต่พลังก็จากไปเช่นนี้เขารู้สึกว่าอย่างน้อยเขาก็เป็นนักหลอมยาอันดับหนึ่งของตันเจียนไทยง ถ้าถูกทำร้ายจนตายจะทำอย่างไร เมื่อคู่ยังเอ่ยอยู่ว่าตันเชียงไทยนมีหน้าที่ปกป้องเขาผลการประลองเกี่ยวข้องกับเกียรติยศของสำนักพวกเรา ลูกศิษย์ทุกคนจะทุ่มเทอย่างสุดกำลังฉะนั้นศึกครั้งนี้คือศึกแห่งความเป็นความตาย สำนักฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ผ่าน หาความรับผิดชอบได้ เชียวจือเหลียงเอ่ยพวกเขาพยักหน้าและไม่มีความเห็นอะไร เขาต้องเอาชนะหลัวซิวต่อหน้าฝูงชน ถึงจะสามารถโค่นล้มหลัวซิวได้อย่างแท้จริง ทำให้กัวตงเฉินหมดคำที่จะเอ่ย เช่นนี้ยังสามารถช่วยทำให้สำนักมีชื่อเสียงฉะนั้นเชียวจือหลางถึงได้ออกมาหาเรื่องในเวลานี้ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเย่อเจียงหลินกับถังอี้เฉาได้วางแผนร่วมกันกับเชียวจือเหลียงตั้งแต่เนิ่นๆแล้ว แต่พอเขาประเมินหลัวซิวต่ำไป ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าหลัวซิวร้ายกาจมากแค่ไหน เพื่อพวกเขาได้ปลดปล่อยพลังอย่างเต็มที่ พื้นที่ถูกกวาดไว้กว้างขวางมากตอนนี้ เชี่ยวจือเหลียงและพวกทั้งสี่คนต่างเริ่มปลดปล่อยพลังออกมาร่วมมือสร้างม่านพลังหนึ่งอัน พวกเขาใช้พลังอันมหาศาลก่อสร้างม่านพลังทรงโดมอันมหึมา ราวกับกำแพงทองแดงผนังเหล็ก ไม่เพียงแต่จะป้องกันการสั่นสะเทือนจากการต่อสู้อันดุเดือดยังสามารถป้องกัน ผืนกระเบื้องทุกแผ่นไม่เกิดความเสียหายนี่คือม่านพลังป้องกันที่แดนนิพพานใช้ประจำบนยอดหอคอยเฉียงเย่ ความลับของเจ้าถูกเปิดเผยแล้ว คงไม่เป็นปัญหาใช่ไหม กูตงเฉินคนนี้ขี้งกปากใหญ่เสียจริง เดี๋ยวมิงเอ๋อเห็นถ้าว่าเฉียงเย่กลับมา ก็ดึงตัวนางมาสอบถามอย่างรวดเร็วไม่เป็นปัญหา ถึงอย่างไรพายุใหญ่ก็จะมาถึงแล้ว ให้พวกเขารู้ก็ไม่เป็นไรมิงเอ๋อ เจ้าจะต้องผ่านเคราะห์เมื่อไหร่ทางที่ดีก็ให้เกิดในช่วงก่อนหน้าพายุใหญ่จะมาทว่าเฉียงเย่เอ่ย ไม่รู้ข้าจะพยายาม เพียงแต่นี้ข้ายังเตรียมตัวไม่พร้อมเลย เลยมิงเอ๋อถอนหายใจยาวๆสมุนไพรพิเศษทั้งหมดที่เจ้าซื้อมาจากงานประมูลยังอยู่ในมือหลัวซิว ว่าเฉียงเย่ขมวดคิ้วก็จะเอ่ยถาม ของล้ำค่าเช่นนี้แต่นางกลับมอบให้หลัวซิว แน่นอนว่านางเข้าใจความสัมพันธ์ของหลัวมิงเอ๋อกับหลัวซิว ข้าคิดว่าไม่เป็นอะไร ถึงอย่างไรสิ่งของทั้งหมดก็ยังรวบรวมได้ไม่ครบหลัวมิงเอ๋อกล่าวมา ที่สนามประลองม่านพลังสร้างเสร็จแล้ว ข้างในมีหลัวซิวเพียงคนเดียวและคู่ต่อสู้เขายังไม่มาเขามองเห็นสีหน้าของพวกเชียวจือหลัง คงรู้ว่าพวกเขามีแผนการไว้แต่เนิ่นๆไม่เช่นนั้นคงไม่เสนอเงื่อนไขเช่นนี้ คนแรกที่ก้าวเข้ามาในม่านพลังก็คือ คนถือกระบี่ยาวเป็นชายหนุ่มที่ร่างกายปลดปล่อยราศีอสง่า ชายหนุ่มคนนี้มีใบหน้าหล่อเหลาแต่งกายสวยหรูกลางหน้าผากเผยความเย่อหยิ่ง หอกกระบี่เป็นทองคำดูล้ำค่าอย่างมาก เมื่อเห็นชายหนุ่มผู้นี้หลัวซิวก็หมดคิ้วขึ้นมา ส่วนผู้คนในสนามต่างส่งเสียงโห่ร้อง ถ้าบอกว่าไม่รู้จักคนผู้นี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่หากไม่รู้จักปอกกระบี่ทองคำนี้ ก็คงถูกคนหัวเราะเยาะหาว่าเป็นกบในกะลา นักกระบี่ปลอกทองคำเผิงเซียนอู หลัวซิวเอ่ยถามถูกต้องเผิงเซียนอูตอบรับแผ่วเบา พลังเย่อหยิ่งแผ่ซ่านออกมารู้สึกขัดหูขัดตา นักกระบี่ปอกทองคำเป็นลูกศิษย์ของสำนักอ้าวเจี้ยนที่มีชื่อเสียงมากที่สุด ฝีมืออยู่ในแดนสัญยุทธระดับ6ไม่เพียงแต่มีพลังสูงส่งแต่ยังมีกระบี่ที่ร้ายกาจอีกหนึ่งด้าม ว่ากันว่ากระบี่เล่มนี้เป็นอาวุธล้ำค่าอีกอย่างยังไม่เคยมีใครได้เห็นกระบี่ถูกดึงออกจากปลอกมาก่อน เจ้าจะใช้กระบี่แข่งวรยุทธ์กับข้าหลัวซิวยิ้มพลางเอ่ยถาม ดาบมังกรเขียวพิฆาตมังเขาเพิ่งจะประสานรวมกับวิญญาณมังกร เขารังกุ้มใจอยู่ว่าไม่มีโอกาสได้ทดลองใช้ คิดไปถึงว่าเวลานี้ทุกคนก็นึกถึงดาบใหญ่อันน่าสะพรึงกลัวของหลัวซิวขึ้นมา ในสายตาของทุกคนนั่นคืออาวุธล้ำค่าที่ร้ายกาจ อีกทั้งยังเคยสังหารคนมีชื่อเสียงมาแล้วหลายคน สำนักอ้าวเจี้ยน ไม่ใช้กระบี่ก็เท่ากับขาดแขนไปหนึ่งข้าง พลังจะลดลงแค่ครึ่งเดียวแต่ถ้าเขาใช้กระบี่หลัวซิวก็สามารถใช้ดาบได้ เผิงเซียนอู่หันไปมองเย่เจียงหลินแวบหนึ่ง เย่เจียงหลินพยักหน้าให้เขา เมื่อเห็นว่าเย่เจียงหลินพยักหน้าให้แล้วเหลียวเหม่งเอ๋อก็เผยรอยยิ้มที่ชวนหลงไหลออกมา นางรู้ถึงความร้ายกาจของดาบมังกรเขียวพิฆาตมารของเลซิว อาวุธล้ำค่าจะเทียบได้อย่างไร แม้แต่อาวุธเซียนในตำนานก็ยังต้านทานไม่ได้เฉพาะหลังจากที่ผสานรวมกับวิญญาณมังกรแล้ว ข้าใช้กระบี่เจ้าก็สามารถใช้ดาบได้หวังว่าเจ้าจะร้ายกาจเหมือนที่เขาเล่าลือกัน สามารถบีบคั้นให้ข้าดึงกระบี่ออกมา เผิงเซียนอู่มองหลัวซิวด้วยสายตาดูถูก นักยุทธ แดนสัญยุทธระดับ6สามารถใช้อาวุธวิญญาณขั้น9ก็คู่ควรที่เขาจะโอ้อวดแล้ว ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงอาวุธล้ำค่าที่ร้ายกาจหรือไม่ โดยเฉพาะชายหนุ่มที่โอหังของสำนักอ้าวเจี้ยนคนเช่นนี้ ได้ใช้อาวุธล้ำค่าจะไม่โอหังไปถึงฟ้าหรือ เวลานี้ก็เป็นเช่นนี้ นึกว่าตนมีอาวุธที่ร้ายกาจและสามารถดูหมิ่นปฐพีอีกอย่างคนหนุ่มชื่อเสียงเลื่องลือที่เคยประลองวรยุทธ์กับเขาก่อนหน้านี้ ล้วนต้องพ่ายแพ้ย่อยยับอยู่ในกระบี่ของเขา ซึ่งกระบี่ของเขายังไม่เคยถูกดึงออกมาจากปลอก หลัวซิวเผยรอยยิ้มนั่นคือรอยยิ้มที่ดีใจอย่างหนึ่ง มีเพียงเหลียวเหมิงเอ๋อเท่านั้นที่เข้าใจรอยยิ้มเช่นนี้ แน่นอนว่าซูเหมยเหยาและไปโยโย่ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงบัดนี้กระบี่วิเศษที่เผิงเซียนอู่ภาคภูมิใจ ในสายตาของนางก็ไม่ต่างอะไรกับเศษเหล็ก เผิงเซียนอู่ หยิบปลอกกระบี่ทองคำออกมาจากด้านหลังอย่างรวดเร็ว ส่วนหลัวซิวหยิบดาบยาวออกมาเล่มหนึ่ง เมื่อเห็นดาบเล่มนี้ผู้คนต่างพากันประหลาดใจ แม้ดาบบนบ่าจะมีรูปมังกรเขียวอยู่หนึ่งตัว แต่ว่าดูลีบมากราวกับกระบี่ยาว แต่ก็ไม่ใช่กระบี่ เพราะดาบนี้มีส่วนด้านหลังหัวดาบยังงอนขึ้นเล็กน้อย ดูจากส่วนลำตัวดาบคล้ายกับดาบอัญมณีของลาซิว แต่ว่าดาบก่อนหน้านี้มีขนาดกว้างส่วนดาบเป็นนี้ กับลีบคล้ายคลึงกระบี่ หลังจากลอซิวประสานดาบมังกรเขียวพิฆาตมารเข้ากับวิญญาณมังกร ก็สามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงของ ดาบ เขาทำให้ขนาดของดาบแคบลงเล็กน้อยเพื่อสามารถใช้ได้อย่างคล่องมือ ก่อนหน้านี้ มีขนาดที่ใหญ่และดุดัน ทำให้ผู้คนเห็นแล้วต่างหวาดกลัวแต่ตอนนี้กลับมีรูปร่างรูปทรงที่ดูสวยงามน่าชื่นชม อีกอย่าง เมื่อมองดูแล้วก็ยังให้ความรู้สึกทะนงตนเล็กน้อยสวยงามประทัดรัด เมื่อเห็นหลัวซิวไม่ได้ใช้ดาบอันใหญ่ที่ดุดัน ที่ผู้คนเล่าขานต่อๆกันมา ทำให้เผิงเซียนอู่รู้สึกว่าหลัวซิวดูถูกเขา ไม่ใช้อาวุธที่ร้ายกาจที่สุดทำให้เขาเข้าใจว่าเป็นการหยามกัน กระบี่ของเขาไม่ดึงออกมาไม่ใช่การดูหมิ่นผู้อื่นหรอกหรือ นี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งที่หลัวซิวเปลี่ยนแปลงรูปดาบทรงมังกรมังกรเขียวพิฆาตมารเพื่อเป็นการเตือนสติเผิงเซียนอู่ เจ้าไม่ควรให้ข้าใช้ดาบใหญ่เล่มนั้น สำนักอ้าวเจียนต่างไม่นิสัยเสียฉะนั้นจึงยั่วโมโหได้ง่ายมาก หลัวซิวแสดงอาวุธออกมาก็รู้ว่าตนทำสำเร็จแล้ว แม้ว่าอานุภาพของดาบใหญ่กับดาบเล็กจะเหมือนกันแต่เขารู้สึกว่าดาบใหญ่จะดุดันกว่าซึ่งตอนนี้เขาไม่อยากใช้กับเจ้าคนใจแคบของสำนักอ้าวเจียน แม้แต่กระบี่ก็ไม่อยากให้คนอื่นมองเห็น หลัวซิว หวังว่าเจ้าจะไม่ตายคาดาบของข้า เพื่อไม่ให้กระบี่ของข้าต้องเปื้อนไอความแค้นของคนตายเผิงเซียนอู่อายอย่างเย็นชา ปลายกระบี่ของเขาชี้ไปที่หลัวซิว หลัวซิวมองดูกระบี่ที่ไม่ออกจากปลอกและกำลังชี้มาตรงหน้าผากของเขาในใจก็แอบหัวเราะเยาะอีกเดี๋ยว ข้าจะทำกระบี่ของเจ้าตายคาอยู่ด้านในปลอกกระบี่ ที่เหมือนกับเต่าหดหัวอยู่ในกระดอง หลายปีก่อนกระบี่ทองคำที่มีชื่อเสียงเลื่องลือเพราะว่าเย่งเชียงหลินมักจะพาเขาไปประลองวรยุทธ์ในที่ต่างๆเอาชนะคนหนุ่มแดนสัจยุทธ์ที่มีชื่อเสียงมาแล้วจำนวนมากฉะนั้น มีหลายคนในทวีปเฉินหวู่เคยได้รับกิตติศักดิ์ของเขา และมักจะวิจารณ์อยู่บ่อยๆว่าเขากับหลัวซิวต่อสู้กันใครจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ในที่สุดตอนนี้พวกเขาก็ได้มาเจอกันแล้ว เผิงเซียนอู่เคยได้พบเจอกับความโชคดีอาวุธล้ำค่าในมือของเขา ที่เป็นที่เขาสรรหามาเองอีกทั้งยังได้ฝึกฝนวิชากระบี่ที่ยอดเยี่ยมมาก่อน เพราะเขามีวิชากระบี่ที่ยอดเยี่ยมนั้น จึงทำให้เขาไม่เคยพ่ายแพ้ใคร วิชากระบี่ไร้เงา ว่ากันว่าตอนที่ออกจากกระบี่จะมองไม่เห็นและสัมผัสไม่ได้ ฉะนั้นคล้ายๆกับวรยุทธ์ภูตผีนะสิ หลัวซิวเตรียมตัวเงียบๆถ้าเป็นวรยุทธ์ต้องห้ามเขาต้องระวังตัวหน่อย ถึงอย่างไรฝ่ายตรงข้ามก็มีอาวุธที่ร้ายกาจ เริ่มได้เซี่ยวจือเหลียงตะโกนออกมา ช่วงเริ่มต้นเผิงเส้นอู่ลงมือก่อนการเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วมากฟันใส่หลัวซิวอย่างไร้ซึ่งเสียง ถึงแม้จะอยู่ในปลอกกระบี่แต่หลัวซิวก็สัมผัสได้ถึงไอสังหารที่น่าสะพรึงกลัวของกระบี่เล่มนั้น สิ่งที่ทำให้หลัวซิวโล่งใจขึ้นมาหน่อยก็คือ นี่ไม่ใช่วรยุทธ์ภูตผีเพียงแต่เผิงเส้นอู่เคลื่อนไหวรวดเร็วก็เท่านั้น รวดเร็วจนเงาตามไม่ทันแต่ว่าจิตหยั่งรู้ของหลัวซิวแข็งแกร่งมาก เขาสามารถรับรู้ตำแหน่งของอีกฝ่ายได้แต่ก็ตอบสนองไม่ทัน เพราะองศาในท่วงท่านั้นเจ้าเล่ห์มากอีกทั้งยังเข้ามาจากทางข้างซ้ายถ้าเขาใช้ดาบไปรับก็จะรับได้ไม่ทัน วินาทีที่เผิงอู่นึกว่าจะสามารถตัดแขนของหลัวซิวให้ขาดไปข้างหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงดังแป๊กขึ้นมาราวกับฟันโดนสิ่งของที่แข็งโป๊ก พลังการฟันครั้งนี้แรงมากถึงแม้ว่า จะโดนเกาะวัชระต่อทมิฬบนแขนของโรซิลแต่ก็ทำเขาสั่นไหวอยู่บนพื้นเล็กน้อยแขนซ้ายถูกสะเทือนจนชาแต่ก็แค่เวลาสั้นๆเผิงเส้นอู่มั่นใจอย่างมากว่าการฟันในครั้งนี้ของตนไม่มีร่างกายใดสามารถทนทานได้แต่โรซิลยังคงไม่เป็นอะไร วินาทีที่เขาตกตะลึงก็เห็นโรซิลโต้กลับมาด้วยการพลิกมือมาจับกระบี่ของเขาไว้แน่น เมื่อจับปอกกระบี่ไว้แล้วโรซิลก็รีบโคจรปราณแท้ใช้นิ้วพลังลมปราณ บีบกระบี่พร้อมปลอกให้เละแต่เขากลับล้มเหลวเพราะปลอกกระบี่นั้นแข็งแกร่งมาก เผิงเส้นอู่นึกไม่ถึงว่าโรซิลจะสามารถจับกระบี่ของเขาไว้ได้อีกทั้งยังจับได้อย่างแน่นหนา ไม่ว่าเขาจะพยายามใช้กำลังมากเท่าไหร่ก็ไม่สามารถดึงกลับมาได้ เวลานี้เขาจึงต้องใช้เท้าเหยียบโรซิลแรงๆแต่เมื่อยกเท้าขึ้นมาไม่นานก็รู้สึกเสียใจเพราะโรซิลรู้ทันว่าเขาต้องใช้เท้าฉะนั้นจึงฟาดฟันกระดาบเข้ามา เผิงเส้นอู่จึงต้องดึงเท้ากลับทันทีแต่เขาก็ยังถูกฟันจนมารอยแผลลึกและมีเลือดไหลออกมา เวลานี้ โรซิลสัมผัสได้ว่า กระบี่เล่มนี้ของเผิงเซียนอู่ได้ส่งพลังสั่นไหวขึ้นมาแรง จนมือเขาชาจึงทำให้เขาต้องปล่อยมือ แค่เริ่มต้นเผิงเซียนอู่ก็ถูกฟันซะแล้วอีกทั้งยังมีเลือดไหล ทำให้ทุกคนต่างคาดไม่ถึงเพราะเผิงเซียนอู่มีชื่อเสียงด้านการใช้กระบี่ที่รวดเร็ว เมื่อคู่เขาฟันกระบี่เข้าไปได้อย่างรวดเร็วทุกคนมองเห็นไม่เห็นร่องรอยการเคลื่อนไหวของกระบี่อีกอย่างโรซิลก็ไม่ได้ทำการป้องกันใช้ไปแขนที่แขนข้างหนึ่งขวางเอาไว้เท่านั้น นี่คือจุดที่ผู้คนพากันตกตะลึงร่างกายธรรมดาของโรซิลแต่กลับไม่กลัวกระบี่เล่มนั้นถึงแม้กระบี่อยู่ในปลอกแต่ก็มีพลังที่แข็งแกร่ง จากการสั่นไหวในเมื่อครู่ก็เห็นได้อย่างชัดเจน แม้ว่าโรซิลจะมีเกราะวิเศษป้องกันตัวแต่แขนก็น่าจะได้รับอันตรายจากแรงสั่นสะเทือนนั้น มือของโรซิลยังคงไม่หายชาเขาสะบัดแขนไปมายิ้มชาพลางกล่าวว่าก็แค่เท่านี้เองกระบี่ของเจ้าออกจากปลอกให้เร็วเถอะ ตอนนี้เผิงเส้นอู่เห็นว่าโรซิลร้ายกาจกว่าคำล่ำลือเสียแล้วแต่เขายังเอ่ยไม่สนใจเจ้าไม่คู่ควรพูดจบ ร่างกายก็พุ่งออกไปดังลูกศรแต่พริบตาเดียวก็มาถึงตรงหน้าโรซิล และยังคิดจะแทงเข้าที่กลางอกของโรซิล วินาทีในการยื่นกระบี่แทงออกไปนั้นเร็วมากแต่ครั้งนี้โรซิลได้เตรียมตัวไว้ตั้งแต่แรกการเคลื่อนไหวของเขาไม่ช้าอยู่แล้วสะบัดออกไปอย่างแรง วินาทีที่กระบี่กำลังถึงตัวเขาก็ตีเข้าที่กลางกระบี่ทันทีจากนั้นก็เกิดเสียงดังปัง จากนั้น ก็มีแสงสีทองเป็นประกายออกมาจากด้านหน้าของโรซิลสะท้อนไปด้านข้าง เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้เกิดขึ้นเร็วมาก จนทำให้ผู้คนตามไม่ทัน เห็นแค่กระบี่ทองคำและปลอกตกอยู่บนพื้น กระบี่ ล้ำค่าของเผิงเส้นอู่ถูกโรซิลทำให้กระเด็น ถึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทุกคนต่างพากันร้องอย่างตกใจความมืดถูกโรซิลใช้จนเปลวไฟสีใสบริสุทธิ์แสงวูบวาบเมื่อครู่นั้น ทำให้แขนของเผิงเส้นอู่ต้องบาดเจ็บอีกอย่างเวลานั้นเผิงเส้นอู่ก็ใช้แรงอย่างมากและถูกแรงสะท้อนกลับจนพลังระเบิด ทำให้เผิงเซียนอู่รู้สึกเจ็บชาที่แขวนและที่กระบี่นั้นก็ถูกสะเทือนจนหลุดจากมือ หลัวซิวยิ้มอย่างหน้าบานพร้อมกับหัวเราะเยาะเย้ยเผิงเซียนอู่มองกระบี่ที่ตกออกไปไม่ไกลนักเขาทำเสียงไม่พอใจก่อนจะเดินเข้าไปเก็บขึ้นมา ในช่วงเวลาที่เผิงเซียนอู่กำลังเก็บกระบี่อยู่นั้นหลัวซิวก็หายตัวไป เผิงเซียนอู่นึกว่าหลัวซิวยังอยู่ในสนามเคลื่อนไหวรวดเร็วเกินไป ทำให้มองเห็นร่องรอยแต่ยังสามารถเห็น ผลวิเคราะห์ของหลัวซิวบางเวลา เย่อเจียงหลิน มองดูแอบมีเหงื่อไหลเพราะเขาดูออกว่าพลังของหลัวซิวนั้นแข็งแกร่งมากโดยเฉพาะความรวดเร็วนั้นตื่นตะลึง สีหน้าเขาก็แปรเปลี่ยนไปพร้อมตะโกนออกมาว่าข้างหลัง เผิงเซียนอู่ ได้ยินเสียงของเจ้าสำนักตัวเองกล่าวเตือน ก็รู้สึกตกใจในขณะเดียวกันเขาสัมผัสได้ถึงอันตรายที่ห้อมล้อมอยู่ไอสังหารหนาแน่นพุ่งเข้ามาเขาอยากจะหลบหลีกแต่รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาจับขาเขาไว้แน่น เขาไม่มีเวลาดูว่าเป็นสิ่งของอะไรได้แต่ชูกระบี่ขึ้นมาป้องกันดาบที่ฟันเข้ามาอย่างน่ากลัวของหลัวซิว